อ่ะใกล้วันหวยออกแล้ว เราก็ยังไม่ได้มีตัวเลขติดอะไรมากมายนะหลายคนก็แสวงหาตัวเลขคนทำคอนเทนต์ YouTube เรื่องหวยนี่ก็อุ้ยไปทัวร์กันเออ มีเรื่องราวแปลกๆเหมือนกันไม่ใช่เปลี่ยนเรื่องราวแปลกนะเออเป็นเรื่องของ เรื่องของกล้วยกล้วยอ่าเรื่องของกล้วยกล้วยแต่ว่าไม่ใช่เรื่องกล้วยธรรมดาสิครับอันนี้ทางทีมทีมงานทีมข่าวของผมไปเจอมาส่งมาให้ผมก็มาพูดคุยกันหน่อย เรื่องนี้เกิดขึ้นที่งานปริวาสกรรมนะครับที่ ป่าสารดอนปุตานะครับวัด บ้านหนองแคน้อย ตำบลหนองบัวบานอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ เออ ชาวบ้านเนี่ยก็ไปถวายภัตตาหารเพล งานปริวาสกรรม พระสงฆ์ที่ไปปริวาสกรรมอยู่กรรมหรือไปปฏิบัติธรรมนั่นแหละ ไปถวายอาหารเพลเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็เสสังมังคลายาจามิหรือว่าเสสังมังคลายาจามะใช่ไหมล่ะอันนี้ตามภาพระหว่างที่คุณป้าคุณยายเนี่ยนะนั่งทานอาหารอยู่เสสังมานั่งทานอาหารอยู่ พระท่านก็ถือกล้วยมาให้หวีหนึ่งก็พากันกินแต่มีอีกลูกหนึ่งเนี่ยเผอิญว่าคุณยายไปเห็นเอ๊ะมีตัวเลขแม่ไปทำบุญได้ตัวเลข <laughs> ไปไปทำบุญได้ตัวเลขสิครับอืม อาหารผลไม้แบบนี้ พระสงฆ์เนี่ยก็เอากล้วยมาให้พระท่านเอามาให้หมายความว่าอย่าเพิ่งดราม่านะว่าเอ๊ะพระเอาตัวเลขมาให้หรือเปล่าไม่ใช่ เออโยมเนี่ย ตีเป็นปริศนาตีเป็นตัวเลขกันเอาเองอย่าเพิ่งไปว่าพระนะ <laughs> พระว่างมงายอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ ไอโยมนี่แหละงมงายเองนะ <laughs> อยากได้ตัวเลขก็คนมันชอบสิ่งนี้ชอบตัวเลขแม่เห็นกล้วยมีตัวเลขซะงั้นมันมีทุก ถ้ามองกล้วยนะกล้วยลักษณะดำๆมันมีทุกหวีทุกอะไรแหละแล้วแต่คนจะมองเผอิญว่าเป็นกล้วยของพระเอามาให้ก็เลย เป็นประเด็นตัวเองสักหน่อยเอ๊ะท่านจะเอาโชคมาให้หรือเปล่าดูคลิปนี้กันนะ
บ้านนะครับเขาเขียนหน่อยก็ได้จัดเตรียมอาหาร
อุ้ย
ตัวใดคือบ่ตัว
กล้วยจังได๋ยัง
ให้ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
คือบ่เนาะ เป็นหวยลาว ให้เอามาถวายให้หน่วยน่ะ
มานะ
ค่ะ กล้วยบุญมาใส่บาตรว่า
แม่นแม่นครับกล้วยใส่บาตร เลขหยังล่ะ
เอามาใส่
เลขเลขหยังเลขหยังเว้าแหน่เว้าแหน่
เจ็ดเจ็ด
ฮะ
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดโอ้ทางนี้เจ็ดเจ็ด
ครับแบบนี้ได้สังวานนะครับ ลำเลิศนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโลกปานนะครับสองร้อยบาท
เออ เห็นบ่
แม่เกี้ยงนะครับมีทรัพย์หนึ่งร้อยบาทผู้ใหญ่ถาวรกมลนะครับจากบ้านดงแดง
เห็นบ่
หมู่สิบสี่สองร้อย
ก็บ่เห็นเด้อ
นี่
บาท
เอ้ยนี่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 
นส ไพศักดิ์
นี่นี่
อา
เจ็ดหนึ่งล่ะบ่ออกเลยตัวนั้น
กิ นส
ตัวนี้เป็นเจ็ดก็ได้เป็นหนึ่งก็ได้เป็นสองก็ได้
นัท
อืมอืม
สานะครับ สิริ
อืมยาย
มีแม่ประคองนะครับประดาสุขนะครับพร้อมลูกหลานนะครับหนึ่งร้อยบาท
เห็นบ่ยาย เห็นบ่
แม่นาลีนะครับเทพ
เห็นเลขไหมหยัง
เจ็ด
นมจากบ้านดงแดง
เลขไหนก็
เลขเจ็ดตัวนี้มันคือเลขแปด
กับเลขหยัง
หนึ่งร้อยบาทพอต้องสุขขันงาม
เลขเจ็ดนี่เลข นี่นี่
อยู่นั่น
น้องแค่น้อย
บ่เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสอง
ยี่สิบบาท พอมุดสรติอุทิศให้พอสาย
อืม เจ็ดหนึ่งเนาะยายเนาะ
แม่น้อยนะครับ
โอ้
หา
ไม่รู้สิครับว่าใครจะมองเห็นเป็นตัวอะไรเอามาบอกเอ๊ะทำไมต้องเอาเรื่องนี้มาพูดคุยกัน <laughs> เออมันก็แปลกนะเออคนเราเนี่ยมันสร้างสรรค์จินตนาการเรื่องของตัวเลขไปได้ เออแปลกไหมฮะมันก็ไม่ได้แปลกเออแต่เราเนี่ยแหละ <laughs> เป็นคนแปลกนะผมก็เหมือนกันนะบางทีบางทีพูดถึงเรื่องตัวเลขมากๆเนี่ยมันจะมองอะไรเหมือนกับเป็นตัวเลขทั้งหมดนะเออแล้วท่านผู้ชมนะเคยเป็นไหม อยู่ดีไปถวายนู่นถวายนี่อ่ะมองกล้วยมองส้มมองผลหมากรากไม้เนี่ยมองเห็นเป็นตัวเลขนะ <laughs> อ่ะใช่ไหมเอานี่แหละท่านผู้ชมครับที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมก็ ฟังตามคุณยายนั่นแหละฟังตามคุณยายที่บอกมาท่านผู้ชมนี่เห็นเป็นตัวไหนอ่ะพิมพ์บอกด้วยนะดูเพื่อความบันเทิงนะครับคลิปนี้หรือใครอยากจะไปนำนำไปเสี่ยงโชคก็ไม่ว่ากันอ่ะให้มาเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เอาว่ากันไปขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีโชคครับ